คนไทยจวกเละค่ะ ผบทรคนใหม่ สั่งไม่บุกรื้อคาสิโนเขมร รุกล้ำดินแดนไทยค่ะ หลังจากที่กองบัญชาการกองทัพเรือนะคะ จัดพิธีส่งมอบตำแหน่งผบทรให้พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ ผบทรคนใหม่ ซึ่งพลเรือเอกไพโรจน์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กรณีรื้อถอนอาคารของกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย โดยเฉพาะกาสิโนที่บ้านท่าเส้นจังหวัดตราดโดยระบุบอกว่าจะสานต่องานของพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ผบทรคนเก่า โดยจะเร่งกดดันกัมพูชาให้รื้ออาคารกาสิโนในส่วนที่รุกล้ำ ก่อนจะบอกว่าถ้าไม่รื้อก็อาจจะเล็งหารือใช้ประโยชน์ร่วมกันกับกัมพูชาค่ะ โดยพลเรือเอกไพโรจน์นะคะบอกว่าอาคารกาสิโนของกัมพูชาที่รุกล้ำพื้นที่บ้านท่าเส้นทมอดา จังหวัดตราดที่ผ่านมาเนี่ยเรากดดันมาตลอด เราได้รับข้อมูลว่าถ้ายังไม่ชัดเจนก็ไม่ต้องให้คนเข้าใช้ ซึ่งในขณะนี้ก็ยังไม่มีการเข้าใช้ประโยชน์อาคาร แต่ต้องเจรจาและก็กดดันเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าในบริเวณนั้นฝ่ายกัมพูชาเริ่มก่อตั้ง ต้องกดดันให้เขาพิจารณาทำลายและเมื่อถามย้ำนะว่ามีการมองว่ามันจะเป็นการสร้างในพื้นที่ของไทย ต้องเป็นฝ่ายกัมพูชาหรือถอนหรือว่าฝ่ายไทย ก็ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วหรือไม่ ผบทรนะคะบอกว่าในขณะนี้เราต้องร่วมมือกับหลายหน่วยงาน เพราะว่าหน่วยงานความมั่นคงก็ดูเรื่องความมั่นคงอย่างเดียว ส่วนการเจรจาก็จะมีกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าหน่วยงานความมั่นคงอื่นๆ ต้องเจรจากดดันต่อไปขอยืนยันค่ะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจหรือว่าปล่อยให้อยู่ตรงนั้นชั่วกตาลนาปีนะคะ แต่จะใช้มาตรการกดดันเข้มข้นขึ้น พลเรือเอกไพโรจน์บอกอีกว่าสำหรับพื้นที่อาคารกาสิโนที่ท่าเส้นเนี่ยต้องพิจารณาข้อตกลงที่จะพูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาว่าจะออกมาอย่างไร ระบบตรวจการของเราไม่ได้ขึ้นไปทุกวัน เพราะว่าพื้นที่ฝั่งเราเนี่ยอยู่บนเหวมากกว่า แต่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นพื้นราบ ก็เลยต้องรอบคอบพอสมควร ซึ่งถ้าสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน แต่ถ้าจะใช้ประโยชน์ร่วมกันไม่ได้ก็ต้องพูดคุยร่วมกันไม่ได้นะ ก็คงจะต้องหาวิธีกดดันผ่านวิธีใดวิธีหนึ่ง และเมื่อถามย้ำเขาว่าไอ้ใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยในรูปแบบไหน ผบทรนะบอกว่าไม่ได้มองว่าจะเอาไปทำกาสิโนหรอก แต่มองว่าเป็นอาคารอย่างเดียว ซึ่งสามารถนำไปใช้ร่วมกันได้ก็จะอาจจะเป็นอาคารตรวจการร่วมกัน ก็มองแบบนั้น ไม่ได้มองว่าตรงกันว่ามันไปเป็นกาสิโน แต่มองว่าเป็นอาคารที่เอามาใช้ได้นะคะก็ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่านอกจากไอ้สิบเจ็ด พื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดที่ฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำขึ้นมาเนี่ยมีพื้นที่อื่นๆเพิ่มอีกหรือไม่ ผบทรบอกว่า จากการตรวจสอบพบว่าไม่มีการมาเพิ่มนะ ไม่มีการลุกล้ำเพิ่ม แต่บางจุดก็ประท้วงก็หยุดสร้างไป แต่บางจุดประท้วงอย่างเช่น บางคูเลตเนี่ยเขาก็กลบ บางถนนบางสายเขาทำมาแล้ว ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เลี้ยวมาในไทย เขาก็หลีกเลี่ยงไปทางอื่น แต่ส่วนใหญ่แล้วฐานที่มั่นทางทหารก็มีที่บ้านชำรากเท่านั้นค่ะ และจากเรื่องนี้นะคะ มันสร้างความกังวลและสร้างความไม่พอใจให้คนไทยอย่างมาก เนื่องจากมองว่าการเปลี่ยนเป็นฐานร่วมกันเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายกัมพูชาซะมากกว่า และมันก็อาจจะให้ทำให้กัมพูชาเนี่ยมาอ้างลุกล้ำเราได้อีกในอนาคต ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ค่ะ อาจจะอยากให้ตัดปัญหาให้รื้อมันไปเลยจบๆไป เราลองมาฟังความคิดเห็นของคนไทยบางส่วนกันดูค่ะ อย่างท่านแรกนะคะ บอกว่าให้รีบทำลายให้สิ้นซาก อย่าหมกปัญหาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานต้องมาเจ็บตายไม่สิ้นสุด ระดับแม่ทัพนายพลต้องมองการไกลไปอีกร้อยร้อยปี ต่อมาท่านที่สองค่ะ บอกว่าจำเป็นด้วยหรือที่จะต้องใช้ร่วมกัน ต้องไปใยดีมัน เขมรเนี่ยมันทำร้ายเรานะ ต่อมาท่านที่สามค่ะ บอกว่าถ้าไม่ทุบทิ้งต่อไปก็จะมีปัญหาอีกแน่นอนต่อมาท่านที่สี่เป็นเพจอาเซียนมองไทยนะ แสดงความคิดเห็นไว้บอกว่า อันนี้อีกอันเนี่ยต้องรื้อเท่านั้น ไม่ต้องมีอะไรร่วมกับเขมรหรอก ทำอะไรเนี่ยต้องโปร่งใสสง่างาม อย่าให้มันมีปัญหาต่อเนื่องไปได้ รุกล้ำเท่ากับรื้อถอนดีที่สุดค่ะ ต่อมาท่านสุดท้ายท่านที่ห้านะคะ บอกว่าถ้าไม่รื้อกาสิโนก็แปลว่าไม่สามารถจับคนผิดมาลงโทษ ที่ปล่อยให้มันสร้างในเขตแดนไทยได้สิสรุปแล้วว่าจะฟอกดำให้เป็นขาวทั้งคนทั้งเงินทั้งบ่อนแบบนี้เรียกว่าขายจุดๆๆไหมนะคะ ไม่กล้าอ่านคุณผู้ชมคำแรงอยู่นะ เนี่ยคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ